ฉันจะแตะเข้าไปดูเธอดีไหมว่าจิตดีทุกคนอยู่ๆมือมันไปโดนมือมันไปโดนมันเข้าไปปึ้งเลยทุกคน
มือ มือลั่นมือลั่น
มือลั่นแบบว่ากำลังจะปิด
ไม่ มือมืออยู่อย่างเงี้ยมือแบบอยู่เงี้ยเออ
โอ้ย มือมันไปโดนเอ้าแล้วฉันก็คิดว่าฉันจะปิดนางก็ว้ายครูมาแล้วก็อ้าวถูกเข้าไปถูกเข้าไปได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าใจเนาะอีฉันก็กะว่าจะมาย้อนนางตอนเช้าไงเสร็จแล้วก็ก็แบบจะมาแชร์ให้ตอนเช้ามาย้อนตอนเช้าทีนี้เอาละออกไปได้แล้วกูนึกอย่างงี้เนาะอ่ะดูนาฬิกาด้วยเออจะได้สวดมนต์ห้าทุ่มจริงๆอะมั้งวันนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะดูนางสักหน่อยนางบอกว่าจะเล่าทุกคนดีครูว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเชื่อไหมว่ามีบางอย่างเหมือนผีผลักเข้าใจไหมเหมือนผีผลักให้เข้าไปอ่ะเพราะจริงๆอ่ะตั้งใจจะปิดจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะนั่งคิดอยู่แบบเฮ้ยถ้าเข้าไปมันจะเป็นแบบอ้อยแน่เลยอะไรจะออกไปได้แน่ทีนี้พอเข้าไปนางก็เล่าซ้ำเลยทีนี้แม่วันเนี้ยเออมันก็เหมือนแม่นะคะคือพวกเราประชุมกันนะจิตนะจิตวันเนี้ยนะจิตอ่ะเขาก็มีลูกใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้อันนี้เราก็อันนี้ก็เป็นเพื่อนลูกอะไรสักอย่างทุกคนอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรว่าใครเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติโกใครอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ฟังเท่าไหร่แต่มาฟังอันหนึ่งที่มันแบบตอนแรกเราก็อืมแล้วไงวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้ทุกคนพอมาฟังอันนี้มันขนลุกทีนี้แล้วทีนี้คนเนี้ยที่เป็นแฟนของลูกนะจิตอ่ะคนที่เป็นแฟนของลูกนะจิตเขาเป็นผู้จัดการคุณลิวเอากรี๊ดทุกคนเขาเป็นผู้จัดการคุณลิวจิตสัมผัสอีฉันก็หัวฟูเลยทีนี้ขนลุกซู่ทีนี้เขาเป็นผู้จัดการเลยนะคะอันนี้ยังลุกไม่เท่าไหร่อันนี้ลุกไปแค่สู้เดียวอ่ะลุกไป
เป็นไม่บังเอิญนะเออเออ จิตดีจิตดีบอกผีผลักเอ้ยไม่ใช่โคตรดาวบอกผีผลักให้เขาไหล
<laughs> จริงเสร็จแล้วยังนะขนลุกไปครึ่งนึงนางเล่าต่อเลยที่สำคัญนะคะคือว่าคุณลิวเนี่ยคุณลิวจิตสัมผัสเนี่ยค่ะเอ้ยอย่าเอาเพิ่งเอาไปโพสต์กันนะอย่าเอาไปโพสต์กันนะเพราะว่าเขาให้เราไลฟ์ได้พูดได้แต่เขายังไม่ให้เราเอาหน้าเขาหรือว่าไปขึ้นโพสต์หรือว่าไปโพสต์เงี้ยเพราะว่าเขาติดสัญญาอยู่ทุกคนเขาติดสัญญากับช่องอยู่แต่เวลาเรามาไลฟ์อย่างเงี้ยไม่เป็นไรเพราะเขากินจริงแล้วเขาเป็นคนบอกนะจิตเองว่าเอามาบอกต่อได้เอามาไลฟ์ได้นะคะไม่ใช่อีฉันเอามาแบบเออสุ่มสี่สุ่มห้านะถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตเราทำไม่ได้นะทุกคนนะอันนี้คุณริวน่ารักมากสงสัยจะได้เจอกันคุณริวสงสัยเราจะได้เจอกันนะคะ
เออ คุณดิวสวัสดีครับ
เอาวันคุณริวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเราซ้อมไว้ซ้อมไว้ซ้อมไว้ค่ะนะคะ
โอ้โหกูนี่ไวมาก
อ่า <laughs> จิตดีจิตดีบอกว่าเออเนี่ยเราไลฟ์ได้เพราะว่าเขาอ่ะอ่ะคุณริวอ่ะเขาบอกนะจิตว่าเขาเรียกนะจิตว่าแม่นะคะเขาก็บอกว่าแม่แม่ไลฟ์ได้เลยแม่บอกแม่ไลฟ์บอกคนได้เลยว่าริวอ่ะกินชานพเก้าเพราะว่าริวอ่ะกินชานพเก้ามานานแล้วเอากรี๊ดจิตดีกินมาเท่าไหร่แล้วนะจิตดีเขียนมาสิคือกินกินได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะทุกคนคือแบบว่าเจ๋งมากดีอุ้ยแบบว่าก็ไม่รู้แหละทุกคนคือแบบว่าอีฉันเนี่ยค่ะก็
เออ
เอ็น แอล พี อีกแล้วเห็นไหมคะกินมาเป็นเดือนแล้วเห็นไหมทุกคนคุณริวจิตสัมผัส กินชานพเก้ามาเป็นเดือนทุกคนเขามีจิตสัมผัสถ้าไม่ดีเขาจะกินไหมอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพคนที่เขาแบบว่ามีจิตสัมผัสจากกับวิญญาณกับเทพเทวดากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะกล้ากินไหมทุกคนเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะว่านี่แหละค่ะเรื่องข่าวดีของอีฉัน
เอ้ากรี๊ด
เอ้ากรี๊ดนะคะ
สวัสดีครับคุณริวครับสวัสดีครับเออซ้อมไว้ซ้อมไว้ซ้อมไว้เออ
คุณริวสวัสดีค่ะอันนี้ซ้อมไว้ค่ะซ้อมไว้นะคะ เออนั่นแหละเห็นภาพให้ชัดนะคะเดี๋ยวคุณริวก็จะมาบอกว่าเออบ้านนี้โอเคแล้วครับแล้วเสร็จปุ๊บเงินจะไหลเข้าเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านรับให้ทันนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ โอ้สุดยอดสุดยอด
เออเท่านี้แหละ